โรงเรียนอนุบาลพยัคฆภูมิพิสัย ก้องเกริกไกลในด้านการศึกษา บ้านปะลานเป็นชื่อเก่าแต่นานมา ปัจจุบันพัฒนาก้าวไกล น้ำเงินเหลืองฟูเฟืองดังนักปราชญ์ ชาญฉลาดวิชาการกว่าใครๆด้านดนตรีและกีฬาไม่เป็นรองใคร รักษาวินัย
โรงเรียนอนุบาลพยัคฆภูมิพิสัย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามหาสารคามเขตสอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ได้รับการจัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก มีฐานะเป็นโรงเรียนประจำอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย เปิดทำการสอนที่วัดทองนพคุณ หรือวัดใน โดยช่วงแรกเริ่มนั้นได้อาศัยกุฏิพระเป็นอาคารเรียนชั่วคราว ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติประถมศึกษา มีวัตถุประสงค์เพื่อจัดการศึกษาให้ทั่วถึง การจัดการเรียนการสอนนั้นเป็นแบบสหศึกษา ในปีนี้โรงเรียนได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็น โรงเรียนประชาบาลตำบลปะหลานหนึ่ง อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก แผนกธรรมการอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย ได้จัดสรรงบประมาณซื้อที่ดิน บริเวณโรงต้มกลั่นสุรา เพื่อใช้เป็นสถานที่ตั้งโรงเรียน จึงได้ย้ายสถานที่เรียนจากวัดทองนพคุณ มาเรียนที่โรงต้มกลั่นสุรา ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งโรงเรียนในปัจจุบัน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า กระทรวงศึกษาธิการได้พิจารณาเห็นว่า การเรียกชื่อโรงเรียนดังกล่าวนั้นยังไม่เหมาะสม จึงได้เปลี่ยนชื่อโรงเรียนใหม่ว่า โรงเรียนบ้านปะหลานพยัคฆภูมิพิทยา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม โรงเรียนได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็น โรงเรียนอนุบาลพยัคฆภูมิพิสัย ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ปัจจุบัน โรงเรียนมีเนื้อที่ ยี่สิบห้า ไร่ หนึ่ง งาน แปดสิบสอง ตารางวา ตั้งอยู่เลขที่ สอง ตำบลปะหลาน อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ภายใต้การบริหารงานโดย นายปิยวัฒน์ บุญบรรจง ผู้อำนวยการโรงเรียน และนายนิคมค้าโค รองผู้อำนวยการโรงเรียน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัย ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนระดับปฐมวัย หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คน ระดับประถมศึกษา เจ็ดร้อยสี่ คน รวม แปดร้อยยี่สิบหก คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ห้าสิบ คน วิสัยทัศน์โรงเรียน จัดการศึกษาให้ได้มาตรฐานชาติ วิชาการเป็นเลิศ เกิดกิจกรรมเด่น เน้นคุณธรรมจริยธรรม ก้าวทันเทคโนโลยี สู่มาตรฐานสากล ปรัชญาโรงเรียน สุวิชาโนภวังโหติ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ การจัดการศึกษาของโรงเรียน ได้มีการพัฒนาและเจริญก้าวหน้ามาโดยลำดับ ภายใต้การดำเนินงานตามวิสัยทัศน์ และปรัชญาของโรงเรียน โดยวิสัยทัศน์โรงเรียน ตั้งอยู่บนความมุ่งมั่น และเชื่อมั่นว่า การจัดการศึกษาที่มีคุณภาพ ย่อมส่งผลให้นักเรียนมีความสุข ความเจริญงอกงามในทุกๆด้าน และเป็นพลเมืองดีของสังคม ซึ่งสอดคล้องกับวิสัยทัศน์โรงเรียน ที่จัดการศึกษาให้ได้มาตรฐานชาติ วิชาการเป็นเลิศ เกิดกิจกรรมเด่น เน้นคุณธรรม จริยธรรม ก้าวทันเทคโนโลยี สู่มาตรฐานสากล มุ่งสร้างนักเรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง ภายใต้การจัดการศึกษาของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองนักเรียน สมาคมศิษย์เก่า และการส่งเสริมสนับสนุนให้ชุมชนเข้ามามีบทบาท และมีส่วนร่วมในการพัฒนาและจัดการศึกษา โรงเรียนมุ่งบริหารการศึกษาให้มีประสิทธิภาพในทุกๆด้าน จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างทั่วถึง และมีความเสมอภาค พัฒนากระบวนการเรียนการสอน เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีครูที่เป็นครูมืออาชีพ จัดการศึกษาได้ตามมาตรฐาน และมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาแห่งชาติ ร่วมกันพัฒนาให้นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง มีความสุขในการอยู่ร่วมกันในสังคม รู้เท่าทันเทคโนโลยี สามารถศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ดำรงตนในสังคมได้อย่างมีความสุข โรงเรียนมีการบริหารจัดการ และพัฒนาสถานศึกษา ทางด้านปัจจัย กระบวนการและผลผลิต รวม หก ด้าน ประกอบด้วย ด้านที่หนึ่ง คุณภาพนักเรียน นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนได้จัดโครงการที่ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เพื่อให้บรรลุตามวิสัยทัศน์ ส่งผลให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ คือมีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง มุ่งมั่นในการทำงาน รักความเป็นไทย และมีจิตสาธารณะ จากการจัดกิจกรรมดังกล่าว ส่งผลให้นักเรียน มีคุณภาพบรรลุตามหลักสูตรสถานศึกษา ปฏิบัติหน้าที่ของตนเอง และทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ มีความตระหนักในการรักษาและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จากผลของความมุ่งมั่นของทุกฝ่าย ส่งผลให้นักเรียนมีความรู้รอบด้าน นักเรียนสามารถใช้ภาษาไทยอย่างมีประสิทธิภาพ มีสุขภาพแข็งแรง จิตใจแจ่มใส และมีสุนทรียภาพด้านศิลปะ ดนตรีและกีฬา มีส่วนสูงน้ำหนัก และสมรรถนะร่างกายตามเกณฑ์ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี และอยู่ร่วมกันได้อย่างปกติสุข ด้านที่สอง การบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ การพัฒนาหลักสูตรเป็นภารกิจหลักของโรงเรียน โดยได้ดำเนินการอย่างเป็นระบบ ต่อเนื่อง มีการเตรียมความพร้อมของครู เพื่อพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนมุ่งพัฒนาผู้เรียนตามศักยภาพ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีหลักสูตรที่มีรายวิชาเพิ่มเติม ที่เป็นความต้องการของชุมชน โดยเน้นเทคโนโลยี เน้นภาษาเพื่อการสื่อสาร นอกจากนั้นยังมีครูเจ้าของภาษา คือภาษาจีน เข้ามาสอนในรายวิชาเพิ่มเติม เพื่อเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียน มีการวัดและประเมินผลตามสภาพจริง เพื่อพัฒนาการเรียนการสอน มีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอย่างเป็นระบบ ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีคุณธรรมนำความรู้ นอกจากนี้ โรงเรียนยังมีโครงการที่ส่งเสริมให้ผู้เรียน ศึกษาหาความรู้จากทั้งในและนอกสถานศึกษา ด้านที่สาม การบริหารการจัดการ โรงเรียนได้พัฒนาข้อมูลและระบบสารสนเทศให้มีความรวดเร็วในการติดต่อสื่อสาร มีระบบการเชื่อมต่อสัญญาณเครือข่ายอินเทอร์เน็ต มีการจัดเก็บข้อมูลสารสนเทศอย่างเป็นระบบ ทันสมัยต่อการใช้งาน โรงเรียนมีการสั่งการทางไลน์กลุ่ม เพื่อให้เกิดความรวดเร็วในการติดต่อและประสานงาน มีการแจ้งข้อมูลข่าวสาร ผ่านระบบเสียงตามสาย มีการนำข้อมูลสารสนเทศไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนมีการจัดการประกันคุณภาพภายในอย่างเป็นระบบ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา เป็นแผนระยะ ห้า ปี แผนปฏิบัติราชการรายปี มีการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล สรุปผล และรายงานผลการดำเนินงาน จัดทำรายงานพัฒนาคุณภาพการศึกษา และรายงานประจำปี โรงเรียนใช้งบประมาณเป็นตัวบริหารจัดการ มีการจัดการการเงินที่เป็นไปตามระเบียบของทางราชการ มีการควบคุมการใช้งบประมาณอย่างเป็นระบบ โปร่งใส มีการตรวจสอบบัญชี จากผู้ตรวจสอบบัญชีต้นสังกัด โรงเรียนจัดให้มีการสนับสนุนอุปกรณ์การเรียนการสอนอย่างเพียงพอ มีการบริหารงานด้านอาคารสถานที่ ปรับสภาพภูมิทัศน์ภายในโรงเรียน ให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ จัดทำแหล่งเรียนรู้ เช่น บ้านอาเซียน สหกรณ์ร้านค้า สวนเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนธนาคาร เป็นต้น พัฒนาอาคารเรียนและอาคารประกอบให้มีความมั่นคง ปลอดภัย สะอาด สวยงาม เป็นระเบียบเรียบร้อย มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่เพียงพอและสามารถใช้งานได้ดี ด้านที่สี่ ความสัมพันธ์ระหว่างสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน โรงเรียนจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วมจากผู้ปกครอง ชุมชน และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานของภาครัฐและเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมตามโครงการต่างๆ โรงเรียนยังเป็นแหล่งเรียนรู้และให้บริการในชุมชน ทางด้านบุคลากร อาคารสถานที่ บริการจัดสถานที่แข่งขันกีฬา และประเพณีที่ชุมชนจัดขึ้น บริการห้องประชุมในการจัดอบรมสัมมนาของหน่วยงานอื่น โรงเรียนให้ความร่วมมือในการสนับสนุนแก่ชุมชนอย่างเหมาะสมและต่อเนื่อง นำบุคลากรในโรงเรียนเข้าร่วมกิจกรรมและพิธีกรรมต่างๆที่ชุมชนจัดขึ้น นำผลงานการแสดงของนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมของชุมชน จากการจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วมจากผู้ปกครองนักเรียนและชุมชนที่ผ่านมา ทำให้โรงเรียนมีการพัฒนาในทุกด้าน ทำให้โรงเรียนและนักเรียนได้รับรางวัลระดับภูมิภาคและระดับประเทศ ด้านที่ห้า บุคลากรและการบริหารบุคลากร โรงเรียนมีโครงสร้างการบริหารงานที่ชัดเจน มุ่งเน้นผลสำเร็จของงาน ผู้บริหารโรงเรียนมีความรู้ความสามารถ ทั้งการบริหารงาน งานวิชาการ และการบริการจัดการ เป็นผู้มีวิสัยทัศน์ และมีความเป็นผู้นำ มีคุณธรรม จริยธรรม ตามจรรยาบรรณวิชาชีพ สามารถใช้ความรู้ความสามารถในการจัดการสถานศึกษา และมีผลงานโดดเด่น เป็นที่ประจักษ์ชัดแก่คนทั่วไป มีการวางแผนการปฏิบัติงาน มีการตรวจสอบและแก้ไขปรับปรุงคุณภาพของการบริหารงาน ส่งผลให้โรงเรียนเป็นที่ยอมรับของผู้ปกครองนักเรียน ชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โรงเรียนมีการพัฒนาครูให้เป็นครูมืออาชีพ มีความรู้ความเข้าใจในเป้าหมายของการจัดการศึกษา มีหลักจิตวิทยา และเข้าใจพัฒนาการของนักเรียน บุคลากรมีวุฒิการศึกษาตรงตามสายงาน นอกจากนี้โรงเรียนยังส่งเสริมให้ครูได้รับการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ทำให้ครูมีความเข้าใจในบทบาท หน้าที่ ปฏิบัติหน้าที่ที่ตนเองได้รับมอบหมายอย่างเต็มศักยภาพ ส่งผลให้ได้รับรางวัลครุสดุดี รางวัลครูสอนดี และรางวัลครุสภาดีเด่น ในการบริหารงานด้านบุคลากร โรงเรียนมีการวางแผนงานตามโครงสร้างการปฏิบัติงาน มีระบบการนิเทศติดตามประเมินผลการปฏิบัติงาน นำผลของการประเมินมาปรับปรุงพัฒนางานให้มีประสิทธิภาพ จากการดำเนินงานเป็นที่ประจักษ์ชัดว่า ครูมีความรู้ความสามารถนำไปพัฒนางานด้านการจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีการจัดสวัสดิการต่างๆ เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่บุคลากร มีการพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่องและทั่วถึง ด้านที่ หก ความดีเด่นของสถานศึกษา โรงเรียนได้จัดทำแผนพัฒนาการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ตามวิสัยทัศน์ทางการศึกษาของโรงเรียน มีกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นไปตามวิสัยทัศน์ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ จนปรากฏของการพัฒนาดังนี้ จัดโครงการที่ปลูกฝังให้นักเรียน มีคุณธรรม จริยธรรม มีความกตัญญู มีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง นอกจากนั้น โรงเรียนยังเป็นแหล่งเรียนรู้ และให้บริการด้านต่างๆต่อชุมชน และหน่วยงานเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นด้านอาคารสถานที่ และด้านบุคลากร ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัล โรงเรียนสถานศึกษาพอเพียง โรงเรียนศูนย์อาเซียนศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามหาสารคามเขตสอง รางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย รางวัลชนะเลิศการประกวดโรงเรียนธนาคาร ในระดับจังหวัด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ส่งเสริมให้นักเรียนตลอดจนครู และบุคลากร มีสุขภาพอนามัยที่ดี จนได้รับรางวัล โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โรงเรียนได้จัดทำโครงการที่ส่งเสริมให้นักเรียนนำความรู้ที่ได้มาใช้คิดวิเคราะห์ และแก้ปัญหา ส่งผลให้นักเรียนใฝ่เรียนรู้ จนได้รับรางวัล ได้แก่ รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมระบำมาตรฐาน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ ห้าสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมนาฏศิลป์ไทยอนุรักษ์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เด็กหญิงพลอยรุ้งศรีสมเพชร ได้รับรางวัลเหรียญทอง การเล่านิทานคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบสาม และ หกสิบสี่ ปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยห้าสิบหก และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เด็กหญิงรัชตากรศรีละออง ได้รับรางวัลชนะเลิศ เหรียญทอง การเล่านิทานคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบสี่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เด็กชายรุ่งอรุณอุประ ได้รับรางวัลเยาวชนยอดเยี่ยมระดับนานาชาติ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ ประเทศสิงคโปร์ เด็กหญิงพลอยรุ้งศรีสมเพชร ได้รับรางวัลชมเชย การประเมินนักเรียนพระราชทาน ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โรงเรียนอนุบาลพยัคฆภูมิพิสัย ขอกราบขอบพระคุณ คณะกรรมการสถานศึกษา คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครองนักเรียน นักเรียน ตลอดจนชุมชน และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ที่ร่วมแรงร่วมใจในการจัดการศึกษาของโรงเรียน เพื่อเป็นการพัฒนาเยาวชนของชาติ ให้มีคุณภาพสู่สังคม และประเทศชาติต่อไป